สวัสดีครับ คนมาปั่น Channel นะครับ วันนี้เราบินเดียวนะครับ วันนี้เป็นเดียว เราจะปั่นยาวๆไปที่หนองคอบสักหน่อยครับ นัดกลุ่มพี่น้องนักปั่นไว้ที่หนองคอบนะครับ เราจะไปที่หนองคอบกันนะครับ นะครับไป ตอนนี้เราออกจากหางดงนะครับ บินเดียวออกจากหางดง ไปหนองคอบนะครับ โอเค ไปที่หนองคอบไปที่บ้านพ่อหนานคำนะครับ พ่อหนานคำ นัดกลุ่มไว้ ที่หนองคอบนะครับ เราจะไปหากลุ่มครับเรายิงยาวๆก่อน ยิงยาวๆออกกำลังสักหน่อย ไปครับไป คนมาปั่น Channel นะครับไปถ้าชอบวิดีโอก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ที่สำคัญกดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนไว้ เราจะได้ไปเที่ยวด้วยกันนะผม คนมาปั่น Channel ครับ ไปครับเดินทาง วันนี้บินเดียวนะครับ ไปครับไป โอเคครับตอนนี้เราอาจจะยาวมาถึง สันปะตองนะครับ เขาเขตสันปะตองแล้ว ไฟเขียวด้วยผ่านไฟเขียวหรือเปล่าไม่รู้นะครับไป สวัสดีครับพี่ไปไหน โอเคครับถ้าเราทะลุ สันปะตองนะครับมาที่โรงเรียนสันปะตองนะครับ นะครับไป เราจะมุ่งหน้าทุ่งเสี้ยวนะครับ เราจะมุ่งหน้าไปที่ทุ่งเสี้ยวเลย นะครับไปอาจยาวๆคนเดียวครับ สนุก วันนี้ออกมา เข้าสันปะตองเจอพี่สาวครับ พี่นี ปั่นรถเล่น <laughs> เอาคุยกันแป๊บหนึ่งแล้วก็แยกทางครับ เอาเราจะไปต่อ ครับรอไฟแดงแป๊บหนึ่ง รอไฟแดงแป๊บ โอเคครับ เราออกจาก สันปะตองนะครับ มุ่งหน้าเข้าทุ่งเสี้ยวต่อ นะครับไป ไปต่อบินเดียวครับวันนี้บินเดียวอยู่ยังไม่มีคู่ นะครับไป ยาวต่อครับ ไปครับไปยาวต่อไป เช้านี้ถนนโล่งนะครับ อันนี้ถนนโล่ง ยิงยาวอย่างเดียวครับ ไปอย่างเดียว นะครับไป เข้าทุ่งฟ้าบดผ่าน ทุ่งฟ้าบดนะครับ เราจะผ่านทุ่งฟ้าบดไปแล้วก็เข้าทุ่งเสี้ยวเลย ยาวไปครับยาวไป กอไม้ครับผ่านกอไม้ครับ ผ่านกอไม้แล้วนะครับเข้าทุ่งเสี้ยวครับ ไปครับยาวไป โอเคครับผ่านทุ่งเที่ยวครับ ผ่านทุ่งเที่ยวแล้วครับไป ยาวต่อ ครับตอนนี้ท้องฟ้าเปิดแล้วนะครับเปิดแล้ว ท้องฟ้าสว่างออกมาแล้วนะครับ สวยงามครับ น้ำเงินสวยงามมาก นะครับไป นี่เรายิงยาวจากหางดงนะครับยิงยาวจากหางดงมา ผ่านสมตองผ่านทุ่งเสี้ยวนะครับ ทะลุทุ่งเสี้ยวมาแล้ว เข้าเขตท่าวังพร้าวนะครับ สี่แยกท่าวังพร้าวแล้ว กลุ่มแม่วางผ่านไปหรือยังไม่รู้นะครับ เราเข้าเขตสี่แยกแล้วครับไป เรามาถึงทางพร้าวนะครับ ก็เหลือไม่ไกลครับ ไม่กี่กิโลก็ถึง หนองคอบแล้ว เห็นกลุ่มนักปั่นแวบๆครับผ่านไปแวบๆ ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะครับ น่าจะใช่อยู่ ไปครับไป ไม่รู้ว่ากลุ่มไหนนะครับ ไม่รู้ว่ากลุ่มไหน ครับผ่านสี่แยกไปแวบๆ ไปครับ กลุ่มใหญ่เหมือนกันครับกลุ่มใหญ่เหมือนกัน ตามไปดูครับ ออกจากตรงนี้ไปถึงหนองคอบไม่ไกลครับ ประมาณสองโลสามโลถึงแล้ว ไปไหนกันครับเนี่ย คุณบอยไปไหนกัน เร็วครับเร็วเดี๋ยวฟิล์มผมหมด เอา ครับสวัสดีครับผม ครับผมสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับกลุ่มใหญ่หลายคนหลายท่านครับวันนี้ สวัสดีครับ ครับผม นะครับไป กลุ่มแม่วางครับกลุ่มออกจากแม่วางมาแล้ว <laughs> ไปครับไป ครับเราก็มาถึงหนองคอมนะครับฟ้าเป็นสีนะครับฟ้าเป็นสีพอดีเลย ครับพ่อหนองคอมนะครับ ครับ ครับผม ครับผม นะครับไปเข้าหนองคอบครับ วันนี้เรามาที่หนองคอบนะครับมาที่บ้าน พ่อนานนะครับนานทองนะครับบ้านหนองคอบ รู้สึกจะเป็นงาน กฐินนะครับ งานกฐินที่หนองคอบนะครับ นักปั่นมาเยอะครับอันนี้ รวมพลคนนัก คนรักปั่น ปั่นจักรยานมาเยอะ เราตามมาทันที่แยกป้าวังพร้าวพอดี ครับผม อันนี้จะเป็นกลุ่มที่สองนะครับกลุ่มแรกไปแล้ว กลุ่มแรกไปก่อนแล้วอันนี้กลุ่มที่สองครับ ท่าวังพร้าวนะครับไป <laughs> โอเคครับก็เอาก็มาถึงบ้านแล้วนะครับ เอามาถึงบ้านแล้ว <laughs> อืม สวัสดีครับ ครับ <laughs> วายเลยใช่ไหม สวัสดีครับผม นะครับ พอมีก็มาแต่เช้าแล้วครับ มาแต่เช้าเลย <laughs> ครับมาถึงก็บริการตัวเองนะครับ มาถึงก็บริการตัวเองกาแฟ <laughs> ครับนะครับ <laughs>
ไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้ ไปบายจุบายครับเจ้า เจ้า ยังไม่ได้ ศิลาปอย
นะครับมาก็นักปั่นทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับ นักปั่นจากแม่วางนะครับกลุ่มแม่วาง มาหลากหลายกลุ่มนะครับ มาถึงแล้ว หลากหลายท่านมาแล้วทยอยเข้ามาก็มีครับ กำลังทยอยเข้ามาก็มีอยู่ ทยอยมาเรื่อยๆเรื่อยๆครับ วันนี้ เขามีกาแฟนะครับขนม ซาลาเปาครับซาลาเปากาแฟไข่ลวกครับ สำหรับ พี่น้องนักปั่นนะครับที่มาแวะ ทำบุญร่วมทำบุญครับที่บ้าน พ่อหนานนะครับ บ้านพ่อหนาน พ่อหนานทองนะครับ บ้านหนองครอบนะครับพ่อหนานทองบ้านหนองครอบเรา ก็ทยอยมา เยอะแล้วนะครับเราก็ปั่นยาวๆมาหา กลุ่มที่มาเจอกลุ่มที่ ท่าวังพร้าวนะครับ มาพอดี ครับตรงนี้ หลากหลายครับมากลุ่มมาเยอะแยะครับ
แล้วคุณลุงสั่งที่พ่อหลวงได้กะ
รถกระป๋องนะลุง
แบบจิบกาแฟนะ เอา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  เทนะน้องกล้องเห็นคนเดียวนะเออ โอ้โหเนี่ยคนเดียวหมดอ่ะ
หนึ่ง
ใช่เนี่ย มามา ไปแล้ว ต้องทำอย่างสักหน่อย
ล่างแรกกันเด้อ
นี่หลาย
ง่วงไปใส่หัวเข่าแล้วเนี่ย
โอ้กล้องมันไฟโตงามไฟโตงามกล้องงาม
โอเคครับ วันนี้เราก็มาที่หนองคอบนะครับ เราปั่นยาวๆไล่มา มาทันกลุ่มอยู่ที่ ท่าวังพร้าวนะครับ เราปั่น ไล่กลุ่มมาถึงท่าวังพร้าวนะครับ มาเจอกลุ่มที่ท่าวังพร้าวเราก็ตามเข้ามานะครับ มาที่บ้านพ่อหลวง มาที่บ้าน พ่อหนานนะครับ มาถึงบ้านพ่อหนานแล้ว อันนี้เราก็ ร่วมทำบุญไปแล้วนะครับนัก นักปั่นเข้ามาเยอะแยะครับวันนี้มาเยอะแยะ มาที่บ้านพ่อหลวง พ่อหนานมีนะครับเฮ้ยเฮ้ย สวัสดีครับ โอเคครับ วันนี้เราก็มาถึงบ้าน พ่อหนานทองนะครับ ที่หนองคอบนะครับ เรามาถึงบ้านพ่อหนานทองที่หนองคอบนะครับ เรามากับกลุ่มนะครับ ตามกลุ่มมาที่ ท่าวังพร้าวนะครับ มาที่หนองคอบ บ้านพ่อหนานนะครับ พ่อหนานทองนะครับ วันนี้เรามาร่วมทำบุญนะครับ แล้วก็ทานกาแฟ คุยกันเฮฮาปาร์ตี้ครับ ที่บ้านพ่อหนานครับโอเคครับคลิปนี้คงเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ปั่นเดี่ยวมาสนุกสนุกไล่กันกลุ่มมาครับไล่ตามกลุ่มมาครับโอเคครับคลิปนี้คงจบเป็นแค่นี้นะครับกลับบ้านแล้ว ถ้าชอบวิดีโอก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ที่สำคัญกดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนไว้เราจะได้ไปเที่ยวด้วยกันครับผมคนมักปั่น Channel ครับ วันนี้สวัสดีครับ บายกลับแล้วนะครับ กลับแล้ว สวัสดีครับ คนนกปั่น Channel นะครับ ก่อนจบคลิปวันนี้ขอแนะนำผลิตภัณฑ์ครับ จากวิสาหกิจชุมชนนะครับ ของกลุ่มแม่บ้านวิสาหกิจชุมชนนะครับ เป็น สับปะรดครับ วันนี้ขอแนะนำเป็นสับปะรดนะครับ สับปะรดอบแห้ง ครับ สามารถทานกับ ทานเป็น อาหารว่างนะครับ เป็นกับแกล้ม เหล้าเบียร์นะครับ หรือทานเปล่าๆก็อร่อยครับ นุ่มนะครับ นุ่มเป็นสับปะรดนะครับ สับปะรด อบแห้งนะครับ สามารถจะ แพ็คถุงจำหน่ายได้เลยนะครับ เรียน ถึงพ่อค้าแม่ค้านะครับ ถ้าจะรับไปเพื่อจะจำหน่ายต่อติดต่อได้นะครับ คนนกปั่น Channel ครับ มีเยอะครับ มีทั้ง กล้วยมะม่วงมีหลายอย่างครับ วันนี้ขอแนะนำสับปะรดก่อนนะครับ อร่อยครับ อร่อยมาก โอเคครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย